กรมอนามัย แนะผู้สูงอายุ อยู่บ้าน ฝึกบริหารปอด ออกกำลังกาย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับรายการบ่ายนี้มีคำตอบวันนี้อยู่กับผมธีรวัฒน์พึ่งทองและคุณชุติมาพึ่งความสุขนะฮะหัวข้อวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเน้นที่เรื่องของผู้สูงอายุก็จริงแต่ว่าวันนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกวัยเลยฮะมานั่งดูรายการกันเพราะว่าเราจะมาขยับร่างกายกันมาเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่กับแค่โควิด สิบเก้า เพียงแค่ช่วงไม่กี่ปีนี้แต่ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตที่แข็งแรงต่อไปเพื่อที่จะใช้ชีวิตได้เป็นปกติและก็แข็งแรงนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยมีคำแนะนำจากทางกรมอนามัยในการที่จะมาทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆในอีกหลายๆโรคเลยครับเราเชิญทางนายแพทย์อุดมอัศวุฒิมางกุลผู้อำนวยการกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นแขกในวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณบอลครับสวัสดีครับคุณนุ่นครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ หัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แน่นอนว่าที่สำคัญเนี่ยนะคะ การดำเนินชีวิตนอกเหนือจากการป้องกันและการรักษาแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ หัวข้อที่คุยกันในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม อยากจะถามคุณหมอส่งเข้ามาในรายการของเราได้เลยนะคะโดยช่องทางในการส่งคำถามคุณผู้ชมเข้าไปในเพจของรายการบ่ายนี้มีคำตอบเลยค่ะ เพราะว่าเรามีการไลฟ์ควบคู่กันไปด้วย ช่องทางในการส่งคำถามคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานก็จะคัดเลือกในส่วนของคำถามเอามาให้คุณหมอได้ตอบกันในรายการเลยเนี่ยนะคะ คุณหมอคะแน่นอนว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยเราดูทั้งจำนวนของผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิต อย่างวันนี้เนี่ยจำนวนของผู้ติดเชื้อที่มีการรายงานก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย กว่ารายด้วยกันส่วนจำนวนของผู้เสียชีวิตประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ตรงเนี้ยตัวเลขที่เราเห็น ถ้าดูแล้วจำนวนของผู้ติดเชื้อตัวเลขค่อนข้างทรงตัว แล้วก็ลดลงมาจากระดับที่เราเคยอยู่ สองหมื่น แต่จำนวนของผู้เสียชีวิต อัตราตรงนี้ยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่ จำนวนของผู้เสียชีวิตนี่ส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มไหนคะ
ครับผมครับในตัวเลขสถานการณ์ปัจจุบันนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อนะที่เป็นผู้สูงอายุนะครับผมขออนุญาตเน้นผู้สูงอายุนะฮะเพราะว่าขณะนี้มีประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสน คนนะคิด
อันนี้คือติดเชื้อก่อนนะ
ติดเชื้อครับผมคิดเป็นร้อยละแปด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคืออัตราการเสียชีวิตนะฮะของกลุ่มนี้เนี่ยคิดเป็นร้อยละหกสิบสี่
อื
โอ้โ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
ฮ
คือเราต้องให้ความสำคัญนะในการส่งเสริมสุขภาพในการเฝ้าระวังนะในการป้องกันของกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ
อืม
ถามต่อค่ะคุณหมอคะ ว่าในจำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มคนผู้สูงอายุ
ครับใน
มันเกิดขึ้นจากอะไรคะทำไมอ่ะ
ครับ ในในปัจจุบันที่เราพบว่าผู้สูงอายุมีอัตราการเสียชีวิตสูงนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเป็นจากที่ภูมิต้านทานของผู้สูงอายุเองเนี่ยลดต่ำลงนะครับและอันที่สองเนี่ยนะครับผู้สูงอายุนะครับมักจะมีโรคประจำตัวร่วมด้วยนะครับเช่น
ค่ะ
ครับ
เบาหวานไขมันนะหรือความดันโลหิตสูงนะครับ
อืม
และอันปัจจัยอันปัจจัยต่อมานะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพปอดนะที่ลดลงตามวัยครับ
ค่ะ
อ๋อ มันเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอว่าถ้าในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย เอาสมมุติในเคสที่ว่าผู้สูงอายุไม่ได้มีโรคประจำตัวที่เป็นโรคเสี่ยงหรือว่าโรคเรื้อรัง อัตราการเสียชีวิตก็จะลดน้อยลงไป ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีโรคอะไรเลย
ครับจริงๆแล้วมีการศึกษาวิจัยที่ชัดเจนนะครับที่ผู้ประชาชนนะครับที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะดูแลตัวเองดีนะมีความแข็งแรงนะครับ
ครับ อะฮะ ครับ
จะมีปัจจัยนะครับหรืออัตราความรุนแรงของโรคนะครับอัตราการต้องเข้า ไอ ซี ยู อัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นคือปัจจัยที่สำคัญก็คือการที่ประชาชนนะครับมีการดูแลตนเองนะโดยเฉพาะ
อืม
อืม
การส่งเสริมสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะจะช่วย
อ๋อ
ลดการ เสียชีวิตนะครับแล้วก็การเจ็บป่วยอย่างรุนแรงครับ
อ๋อ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าต่อให้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ตาม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดดูแลตัวเองดี
ค่ะ
มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารที่ดีมาตั้งแต่แรกๆ แล้วไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
ครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก็ลดลงไปด้วย
ครับผม
อ๋อเพราะอันนี้มันมีสถิติและตัวเลขที่เขาทำการศึกษา
อืม อะฮะ
แต่อย่างที่คุณหมอบอกไปเนี่ยนะคะว่าคุณหมออธิบายถึงภาพรวมแล้วว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ยคือผู้สูงอายุเนี่ยเป็นลำดับต้นเลย
ครับ
สาเหตุที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆก็คือกลุ่มคนผู้สูงอายุเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ค่อนข้างต่ำด้วยนะคะ
อืม น้อยลง
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุติดโควิดไอเชื้อโควิดเนี่ยค่ะมันจะไปกินมันจะไปทำลายเนี่ยมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอการทำงานของมันเป็นยังไง
ครับคือ ปัจจุบันนะที่เราเราเน้นกันนะเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
คือผู้สูงอายุเวลาติดเชื้อหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทุกคนนะถ้าสุขภาพดีเนี่ยเวลาติดเชื้อไปอย่างมากก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องหวัด
ค่ะ
ครับ
อาการคล้ายๆหวัดนะมีไข้น้ำมูกเจ็บคอนะฮะแต่ถ้าเราภูมิต้านทานต่ำลงเนี่ยหรือไม่มีภูมินะครับไม่ว่าเป็นภูมิจากการได้วัคซีนหรือภูมิจากการสร้างขึ้นมาได้เองนะครับ
อือฮึ
เชื้อพวกนี้เนี่ยก็จะ ลงไปนะตามปอดนะแล้วก็ไปถุงลมนะทำให้มีการทำลายถุงลมนะแล้วก็การหายใจล้มเหลวลงนะแล้วก็
ครับ
อืม
จะทำให้มีผลเสียต่ออวัยวะต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
ค่ะ
เลยอยากวันนี้นะครับก็เลยอยากจะกระตุ้นนะครับว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรื่องการป้องกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากาก ล้างมือเว้นระยะห่างเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องการรักษานะครับก็คือเอ่อเพื่อลดความรุนแรงเพื่อลดการเสียชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
แต่ปัจจัยที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับคือเรื่องส่งเสริมสุขภาพครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับโรคโรคใบนี้
อืม
ค่ะ
แค่อีกปีสองปีนะครับเรายังอยู่กับโรคใบนี้อีกนานนะ
ครับ
อืม
คือจะทำยังไงให้ แต่ละคนนะครับทุกกลุ่มวัยเนี่ยสร้างความเข้มแข็งแข็งแรงให้กับร่างกายนะครับ
ค่ะ
เมื่อเปิด เขาเรียกว่าเหตุการณ์ปกติ
ครับ
นะครับเรายังเป็นคนที่หนุ่มสาวหรือว่าผู้สูงอายุที่ยังแข็งแรงอยู่นะไม่ใช่ว่าผ่านไปอีกปีสองปีสามปี
อือฮึ
โรงพยาบาลจะกลายเป็นเต็มไปด้วยคนไข้มารับยาเบาหวาน
ค่ะ
คนไข้มารับยาไขมันความดัน
อืม ครับ
หรือว่าคนอ้วนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องป้องกันเป็นเรื่องสำคัญรักษาเป็นเรื่องสำคัญนะแต่อย่าลืมว่าการส่งเสริมสุขภาพเพื่อให้เรามีชีวิตต่อไปอีกหลายสิบปีข้างหน้านะ
ค่ะ
เราต้องตระหนักและเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ด้วยครับ
ครับ
เกษียณอย่างเกษมนั่นเอง จะเกษียณอย่างเกษมได้ ปัจจัยแรกหลายคนบอกว่าอาจต้องมีเงิน ส่วนปัจจัยที่สองที่จะต้องมีเนี่ยนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกเลยก็คือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่กว่าที่เราจะเดินทางไปสู่การแข็งแรงหรือคำคำนี้เนี่ยนะคะ มันต้องมีหนทางแห่งการไป ซึ่งแต่ละระดับช่วงวัยเนี่ย การส่งเสริมสุขภาพอาจจะมีความแตกต่างกัน ขอโฟกัสไปที่กลุ่มของผู้สูงอายุก่อนละกัน เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว จำนวนของผู้สูงอายุในไทยนี่มีเยอะมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะครับจะเป็นปีที่ ประชากรไทยนะอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีครบ สิบสามจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบ นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ได้นิยามประเทศที่มีประชากรเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปร้อยละ ยี่สิบ ว่า เป็นสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
นะครับทำไมเราต้องตระหนัก
อืม
ถึงสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ อาจจะตามมาด้วยค่ารักษานะครับอาจมาตามมา
อืม
อืม
ด้วยการดูแล
ครับ
ที่มากขึ้นค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเรา สามารถที่จะทำให้ผู้สูงอายุนะครับมีความแข็งแรงอยู่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวเองนะครับหรือหลายคนนะฮะถ้ามีการดูแลตนเองที่ดีเนี่ยจริงๆเป็นพลังด้วยซ้
ครับ
ค่ะ
ำตอนนี้เนี่ยเขาแบ่งผู้สูงอายุเป็นเป็นวัยตอนต้นตอนกลางตอนปลายก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
อ๋อ
และมากกว่าแปดสิบปีแปดสิบปีขึ้นไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
การที่ผู้สูงอายุจะแข็งแรงระดับไหนระดับไหนนะครับอยู่ที่การกระทำตนนะตั้งแต่ก่อนเข้าเลขหกสิบ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่อยากจะกระตุ้นว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่ว่าครบหกสิบถึงจะทำ
ค่ะ
นะจริงๆแล้ว
อืม
เขาเรียกว่าสถานะสุขภาพเนี่ยของแต่ละวัยส่งถึงวัยต่อๆไป
ครับ
นะครับ
อืม
เอ่อเราควรดูแลสุขภาพนะเขาเริ่มเรียกว่าจากเชิงกรานสู่เชิงตะกอน
ครับ
นะเชิงกรานแปลว่าอะไรนะ มีการตั้งครรภ์เมื่อพร้อม
ครับ
นะ
ค่ะ
แล้วก็มีการคลอดที่ปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เชิงกรานนะครับพอคลอดออกมานะครับ เราก็อยากจะได้เด็กที่มีพัฒนาการนะครับที่ปกตินะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เด็กวัยนี้เนี่ยศูนย์ถึงห้าปีเนี่ยเป็นวัยที่เขาเรียกว่าเราควรให้เขาเล่นมากขึ้น
เรื่องของพัฒนาการ
อืม
อ่าเด็กเกิดมาเพื่อเล่นและเคลื่อนไหว
ร่างกาย ครับ
ค่ะ
นะครับเด็กศูนย์ถึงห้าปีไม่ใช่เกิดมาเพื่อติวสอบโรงเรียนเข้าอนุบาลไม่ใช่นะเขาเกิด
ค่ะ
<chuckles>
มาเพื่อเล่นและเคลื่อนไหวเพื่อสร้างจินตนาการเพื่อสร้าง
ครับ
trust กับพ่อแม่นะครับ
อืม
และจริงๆแล้วเนี่ยคือของเล่นที่ดีที่สุดของเด็กนะ
ครับ
ก็คือร่างกายของพ่อแม่
อ
อ๋
นะครับนี่
ืม
อ
คือของเล่นที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ การ
ค่ะ
และ
มีปฏิสัมพันธ์กัน
การมีปฏิสัมพันธ์กันนะเด็กเล่นอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็เล่นอย่างอิสระ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญคือเอ่อการเล่นเนี่ยจะทำให้เขาส่งเสริมพัฒนาการมากขึ้น
อื
นะครับ
อืม
ม
ในวัยต่อไปก็คือวัยเรียนวัยรุ่นนะครับ
ครับ
เราแน่นอนครับเรื่องวิชาการเราก็สำคัญนะแต่วัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่เราต้องปลูกฝังปลูกฝังก็คือใครที่ไม่มีเราจะปลูกใครที่
อืม
ค่ะ
มีเราฝังปลูกฝังเรื่องอะไรครับเรื่องทักษะสุขภาพที่ดี
ครับ
นะครับเด็กวัยนี้เป็นวัยที่สอนได้ว่าเขาควรจะทานอาหารอย่างไรที่ดี
อืม
นะบางคนติดหวานมันเค็มตั้งแต่เด็กๆนะแต่ถ้าเกิดมีทักษะที่ดีเขาก็จะเติบโตไปว่าทานอาหารอย่างไรนะมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีการดูแลตนเองสุขภาพที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นก็ไม่ท้องก่อนวัยอันควร
ครับ
นะครับ
อืม
พอวัยทำงานนะวัยวัยเรานะฮะวัยทำงานก็บางทีลืมดูแลร่างกาย
ใช
นะเผลอไปปุ๊บเนี่ยอ้วนแล้ว
่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตามมาด้วยเบาหวาน
โรคต่าง ๆ
ไขมันที่เร็ว
เริ่มมาแล้ว
นะปัจจุบันนี้เหลือประมาณสี่สิบก็เป็นกันแล้ว
ความดัน ไปรับยา
อืม
แต่
เบาหวาน
ค่ะ
ใช่ครับแต่คือเราสามารถจัดการตัวเองได้ถ้าเรามี mindset ดีๆตั้งแต่วัยเรียน
ค่ะ
ครับๆ
ว่าเราดูแลตัวเองดีๆเพื่อให้อย่าเพิ่งรับยาเร็วเลย
ค่ะ
นะครับและท้ายสุดเราก็ไปเส้นชัยก็คือหกสิบปีที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ค่ะ
นะครับที่ยังถ้ามีพลังยังช่วยเหลือสังคมได้เพราะเราไม่เราเรียกว่าสังคมผู้สูงอายุไม่ใช่
อืม ครับ อืม
อืม
โฟกัสเฉพาะผู้สูงอายุแต่ว่าทั้งกลุ่มวัยเนี่ยนะสัดส่วนที่แข็งแรงไปด้วยกันและมันทำให้ประเทศชาติแข็งแรงไปด้วยครับ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นสุขภาพที่ดีของเราในวันนี้
ค่ะ
มันก็มาจากสุขภาพของเราก่อนหน้านี้
ถูกต้องครับ
ใช่
อนาคตข้างหน้าก็มาจากสุขภาพของเราในวันนี้
ครับ
เพราะ
ก็คือเราเก็บออมนั่นแหละแต่เป็นการเก็บออมเรื่องของสุขภาพ
ใช่ ครับ
ทีนี้คุณหมอบอกไปแล้วเนี่ยนะคะว่าแต่ละช่วงวัยถ้าเราดูแลถ้าเรามี mindset ที่ดีตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ยนะคะโดยพ่อแม่เนี่ยต้องเป็นด่านแรกในการปลูกฝังก่อนจนถึงบั้นปลายชีวิตเนี่ยนะคะแต่ละช่วงวัยต้องมีการวางแผนที่แตกต่างกัน mindset ก็ต้องแตกต่างกันเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อเนี่ยนะคะว่าแต่ละช่วงวัยควรกินอะไรควรออกกำลังกายยังไงช่วงหน้าค่ะ
เราคุยกันต่อนะครับเรื่องการส่งเสริมสุขภาพการสร้างภูมิต้านทานโรคนะครับโดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนก็ตามช่วงนี้กิจกรรมน้อยลงฮะ work from home เอ่ยเรียนออนไลน์เอ่ยนะครับผู้สูงอายุเองปกติอาจจะได้ออกไปไหนบ้างก็กลายเป็นต้องอยู่บ้างขยับร่างกายน้อยลง
ค่ะ
แน่นอนว่าอาจจะส่งผลต่อเรี่ยวแรงกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีมันยังมีอะไรที่จะเป็นผลเสียตามมาถ้าเราทำกิจกรรมน้อยลงช่วงโควิดแบบนี้ฮะ
ครับเอ่อเนื่องจากในสถานการณ์โควิดนะครับเราจำเป็นต้องอยู่บ้านกันมากขึ้น
ใช่ครับคุณหมอ
นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายลดลงนะครับเอ่อส่งผลแน่ๆเลยครับคือหนึ่งคือตัวกล้ามเนื้อนะกระดูกข้อต่อนะครับที่อ่อนแอลงนะครับ
อืม
คือการ อวัยวะที่เราใช้มากขึ้นมันจะแข็งแรงมากขึ้นแต่การเคลื่อนไหวร่างกายที่น้อยเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะลีบลงนะ
โอ
ส่งผล
อืม
้
ต่อการทรงตัว แล้วก็เสี่ยงต่อการล้มมากขึ้นนะครับเพราะนั้นคือเราต้องตระหนักในการเคลื่อนไหวนะครับอันที่สองเลยเนี่ย พอเราเคลื่อนไหวน้อยลงเนี่ยหัวใจและปอดนะครับก็จะสูบฉีดลดลงนะครับความแข็งแรงประสิทธิภาพของหัวใจและปอดลดลงนะฮะ
อืม โอ้
ซึ่งจะทำให้เกิดโรคต่างๆมานะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับโรคความดันโลหิตสูงที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อีกประการหนึ่งเนี่ยนะผู้ที่มีโรคอยู่แล้วนะครับเช่นโรคเบาหวานนะครับก็จะทำให้ควบคุมได้ยากขึ้นนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าการเผาผลาญลดลงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องตระหนักนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมีผลวิจัยอีกเช่นกันนะในเดือนที่ผ่านมานะครับว่าปัจจุบันนะประชาชนไทยเนี่ยมีการเคลื่อนไหวร่างกายลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครับเพราะ
้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะส่งผลเสียสามแบบที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจและหลอดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวที่จะรุนแรงมากขึ้นครับ
ค่ะ
ฮะนี่ถ้าเราฟังแบบนี้เท่ากับว่าแทนที่เราหยุดอยู่บ้านแล้วเราจะหยุดเชื้อเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราภูมิต้านทานลดน้อยลงไปอีกแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะแบบไปติดโรคได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะโควิดหรือจะเป็นโรคอื่นๆตามมา
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วทีนี้แต่มันจำเป็นว่าเราก็จะต้องอยู่บ้านเราจะดูแลตัวเองหรือจะเสริมสร้างร่างกายของเราด้วยวิธีไหนบ้างครับคุณหมอ
ครับขอบคุณคุณบอลมากครับอันนี้ดีมากนะครับอันดับแรกเนี่ยคือเอ่อเราต้องตระหนักก่อนว่านี่คือวิถีชีวิตใหม่
ครับ
นะที่เราอยู่บ้านกันมากขึ้นนะแต่เดิมเนี่ยคือเราเดินไปจ่ายตลาดนะเดินไปทำงานเดินขึ้นบันไดนะ
ฮะ ใช่
ผู้สูงอายุก็ไป อะไรชมรมผู้สูงอายุบ้าง
อาจจะไปสวน
ค่ะ
ครับแต่ทุกวันนี้คือนั่งทั้งวันเลยนะครับ
สาธารณะได้บ้างอืม อืม
อันดับแรกตอนนี้เนี่ยก็คือเราต้องปรับตัวนะครับใครที่นั่งมาถึงชั่วโมงนึงแล้วกรุณาลุกขึ้นเลยครับนะจริงๆลุกขึ้นได้ครับผม
ดูรายการอยู่นะตอนนี้ลุกขึ้นเลยนะคะ
นี่ทำท่า
ครับผม
อา
ตามได้เลย
ไม่ ไม่จำเป็นว่าคือต้องไปออกข้างนอกเสมอนะครับอยู่
<laughs> ครับ
ค่ะ
ในบ้านก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ
อืม
อันดับแรกเนี่ยถ้าเราเรานั่งนานๆเนี่ยลุกจากเก้าอี้นะครับ ลุกขึ้นนั่งลุกลงลุกลุกนั่งลุกนั่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าจะให้ smart มากขึ้นนะครับเราก็ย่ำอยู่กับที่ นะอยู่กับที่เนี่ยเราก็สามารถย่ำย่ำเท้านะ
อ๋อ
ค่ะ
ย่ำเท้าอยู่กับที่ก็สามารถทำให้หัวใจปอด
นี่ใช่ไหมครับท่าประมาณนี้อืม
ท่านี้ครับผมนะ ทำให้หัวใจปอดสูบฉีดได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ถ้า smart กว่านี้ก็คือยกขาสูงเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เข่าเขาสูงขึ้นก็ทำให้เหนื่อยมากขึ้น
อ๋อ
นะครับแล้วถ้าใครแข็งแรงกว่านี้ขึ้นอีกก็เดินรอบบ้านนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นเรื่องการออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับการทำงานบ้านนะการกวาดบ้านถูบ้านล้างรถรดน้ำต้นไม้นะขอให้คุณมีการเคลื่อนไหวร่างกายให้มากกว่าเดิมนะ
อืม
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่างานวิจัยปัจจุบันนะคนไทยนะมีพฤติกรรมเนือยนิ่งมากขึ้น
ครับ
อืม
คือนั่งติดบ้านนะครับซึ่งจะส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับจะอยากจะนำเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยคือการออกกำลังกายนะในบ้านในคอนโดก็ตามนะครับ
ครับ
มีคลิปดีๆเยอะมาก
อ
ค่ะ
นะครับที่อินฟลูเอนเซอร์ได้ทำทำไว้นะครับและเรา
า
แนะนำ
สามารถทำตามได้นะครับ
ครับ
กรมอนามัยเองเนี่ยเราทำคลิปสำหรับแอโรบิกนะครับก็คือทำสามารถทำในพื้นที่จำกัดได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คลิปสำหรับคีตะมวยไทยนะคนไทยเราชอบชกมวยนะหมัดเตะต่อยศอกนะครับ
ครับ
เราใส่เพลงเข้าไปนะทำตามสนุกมากขึ้น
อ
นะครับ
อ๋อ
เรามีโยคะนะครับบางคนรักสวยรักงามรักการทรงตัวเราก็มีโยคะนะครับ
า ครับ
ค่ะ
ใน YouTube นะครับมีคลิปต่างๆดีๆนะครับขอให้เราตระหนักว่าเรานั่งนานแล้วนะเรานอนนานแล้วแล้วก็ถ้าอยู่อย่างนี้ต่อไปเปิดมาสมมติอีกสองปีเนี่ยมันทุกอย่างซบหายหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่เรากลายเป็นคนอ้วนกลายเป็นคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะสุขภาพไม่ดีต้องไปรับยาเบาหวานแทนอย่างเงี้ย
ครับ
อืม อันนั้น
ก็ก็
อืม
มันเป็นปลายเหตุและปลายทาง
ครับผมนะมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ
อืม ครับ
ผมเจอพี่คนหนึ่งนะเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะอายุห้าสิบนะเขาบอกว่าเอ๊ะห่างไปสามปีน้ำหนักหายไปแปดโลเขาทำยัง
ครับ
อืม
ไงเขาบอกว่าคือเขามีเป้าหมาย
ค่ะ
อืม
เขามีเป้าหมายว่าเรื่องสูงอายุนะครับเขาบอกว่าเอ่อพอเขาอายุหกสิบปีเขายังต้อง smart
ค่ะ
นะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาวะภาระกับลูกหลาน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาต้องทำอันนี้
ครับ
นะก็เลยมาหันมาดูแลสุขภาพครับ
อ๋อ เป้าหมายเนี่ยต้องชัด
อ๋อ
เป้าหมายต้องชัด
แล้วก็ค่อย
อืม
ๆ สะสม ค่อย ๆ ทำไป เพราะบางทีเนี่ยเป้าหมายของบางคนเนี่ยชัดเหมือนกันค่ะ แต่ปรากฏว่าหวังสำเร็จเร็ว
นะ
อา
พอหวังสำเร็จเร็วเนี่ยมันมีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราท้อได้ระหว่างกลางทางได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นออกกำลังกายให้ค่อยสะสมไป
อืม
ทำวันละนิดก็ได้ แต่ที่คุณหมอเล่าให้ฟังบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเราไปหาดูคงดูคลิปสำหรับการขยับเท่ากับออกกำลังกายได้เยอะมากๆเลย แต่ในส่วนของกรมอนามัยเองเนี่ยคลิปต่างๆที่เราจะไปหาดูหาชม อันนี้เราต้องเข้าไปในเว็บไซต์หรือเรามีแอปพลิเคชันเป็นพิเศษคะ
ครับขออนุญาตแนะนำแอปพลิเคชัน ไลน์ อันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าโครงการก้าวท้าใจนะครับ
ครับ อา
search ว่าก้าวท้าใจเป็นภาษาไทยได้เลยเหรอคะ
ก้าวท้าใจครับในในไลน์ ใน ไลน์ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นทางหน้าจอนะครับเอ่อ
ค่ะ
แอท ที เอช เอ็น วี อาร์ นะครับหรือว่าเอ่อเข้าไปในทางตัว คิว อาร์ Code นะครับก้าวท้าใจนะเอ่อในนั้นเนี่ยคือเมื่อสมัครนะเป็นสมาชิกนะครับก็
ค่ะ อืม
ครับ
จะให้เอ่อ
นี่เลย
ครับผมใช่ครับนะ
นี่
คุณผู้ชมค่ะอันนี้เนี่ย
สแกนได้เลยนะ
สแกนได้เลยครับผมและสมัครเป็นสมาชิกได้เลย
สแกนได้เลยหรือว่าถ่ายภาพไปก่อนก็ได้
ครับ
และเดี๋ยวไปสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเพิ่มเพื่อนทาง
ครับ
ไลน์ ที่เป็น ไลน์ แอดแบบนั้นก็ได้
ครับผม
อันนี้คือก้าวท้าใจ
ครับผม
ในก้าวท้าใจนี้มีอะไรพิเศษที่น่าสนใจให้กับประชาชนได้เข้าไปเรียนรู้ในนี้บ้างคะ
ครับเพียงแค่ท่านสมัครเป็นสมาชิกนะครับก็จะให้ส่งให้ขอน้ำหนักกับส่วนสูงนะครับเราก็จะประเมินท่านนะครับว่าท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มผอม
ครับ อืม
อยู่ในกลุ่มปกติ
ครับ
นะอยู่ในกลุ่มน้ำหนักเกิน
อ้วนไปไหม อา
อ้วนหนึ่งอ้วนสองนะครับเราจะแบ่งเป็นห้ากลุ่มนะครับ
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็เราก็จะมีคำแนะนำเฉพาะกลุ่มให้
ครับ
อืม
ว่าท่านควรจะทานอาหารแบบไหนควรออกกำลังกายแบบไหนนะครับแล้วก็เรื่องการจัดการกับอารมณ์ทำอย่างไร
อืม
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
และในในไลน์นั้นนะครับที่ผมบอกว่า มันสามารถเพิ่มการเข้าถึงการออกกำลังกายได้เพราะเรามีคลิปวิดีโอดีๆไว้ในนั้นนะครับ
ครับ โอ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ้ย่างที่บอกว่าคลิปแอโรบิกนะโยคะคีตะมวยไทย weight training นะครับท่านสามารถเข้าไป ไปออกกำลังกายและสะสมแต้มได้นะครับ
ครับ
และล่าสุดนะครับเนื่องจากว่าในสถานการณ์โควิดนะครับเราเพิ่มคลิปบริหารปอดไปด้วยนะครับเพราะปอดบางทีเราลืมในการบริหารนะเราหายใจตื้นๆแต่ทำยังไง
อืม
ค่ะ
ว่าเราหายใจความจุปอดเพิ่มขึ้น
แสดงว่า
ครับ
นะครับ
เราหายใจผิดมาหลายคนเหมือนกัน คุณบอลเวลาหายใจนี่ปกติยังไงคะ
อืม
หายใจออกท้องป่อง หายใจเข้าท้องแฟบอะไรงั้นปะ
อาตอนแรก ๆแต่ก่อนเนี่ยเราหายใจเรารู้สึก ลงปอดธรรมดา แต่พอเราใช้เสียงมากขึ้นเราลงกะบังลม
ค่ะ
เราลงท้อง
ค่ะ
อันนี้ถูกต้องไหมครับคุณหมอ?
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำสักหนึ่งท่า
ครับ
อ่า
นะครับการหายใจที่ถูกต้องนะฮะการฝึกหายใจก็คือเอ่อเอามือนะจับที่พุงไว้
ครับ อา
คุณผู้ชมทำ
นะครับ
คุณผู้ชมทำตามนี่ตาม
ตามไปด้วยนะ
อ่าครับผมแล้ว
ภาพ ตาม
ค่ะ
ก็หายใจเข้าลึกๆครับ
หน้าจอ
ท้องป่อง
ค่ะ
หายใจออกให้สุดนะครับ
ค่ะ
สูดลงไปเลยใช่ไหมครับ?
ครับผมหายใจออกให้สุดแล้วท้องแฟบนะ
อา ครับ
เข้า ท้องป่อง
ค่ะ
ออกท้องแฟบนะทำอย่างนี้สิบครั้งนะครับแล้วก็พักสักประมาณสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีนะครับทำสักสามรอบนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับก็ในแต่ละวันก็ทำได้เรื่อยๆนะฮะ
ต้องกลั้นหายใจไหมครับ ตอนสูดเข้าไปสุด?
ไม่ไม่ต้องการครับคือหายใจแบบปกติแต่คล้ายๆว่าเราหายใจให้มันเต็มที่
ครับ
ค่ะ
เพราะปกติเราหายใจสั้นตื้นนะแต่ตอนนี้เราจะหายใจเข้าไปเพื่อให้
อืม ครับ
ถุงลมขยายอย่างเต็มที่เพื่อความจุปอดขยายอย่างเต็มที่แล้วมันจะทำให้ตัวพัดโบกพวกเสมหะเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ โอ้
อ๋อ
แล้วก็คืออย่างที่บอกว่าการหายใจที่ถูกต้องก็คือการหายใจเข้า ท้องป่อง
ครับ
หายใจออกท้องแฟบนะครับและสามารถทำเพิ่มเติมท่าต่างๆได้จากการที่เป็นสมาชิกของก้าวท้าใจนะครับ
ครับ ครับถามคุณหมอเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยสมมุติว่าคนที่มีบริเวณบ้าน
ครับ
มีสวนอยู่ในบ้านเนี่ย สามารถที่จะถอดแมสออกไปกลางสวน แล้วบริหารปอดท่านี้ปลอดภัยในช่วงแบบนี้ไหมครับ?
ครับจริงๆแล้วเนี่ยคือแต่ละที่เนี่ยมี ความเสี่ยงในการระบาดไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ในกรุงเทพนนทบุรีอาจจะเยอะนะฮะแต่ว่าหลายหมู่บ้านหลายตำบลความเสี่ยงไม่ได้เยอะนะฮะจริงๆแล้ว
ครับ
อืม
พื้นที่เนี่ยถ้าเราเว้นระยะห่างได้นะครับเรายังสามารถเดินในบริเวณที่โล่งแจ้งได้นะครับหรือในบางบ้านที่มีพื้นที่นะเราก็สามารถถอดหน้ากากแล้วก็ออกกำลังกายหายใจได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ครับ ๆเมื่อ
อ๋อ
เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงก้าวท้าใจ แล้วเห็นบอกว่ามีเรื่องของอาหาร
ครับ
เรื่องของอารมณ์ที่ตามมาด้วย อันนี้มีส่วนสำคัญไม่ได้เฉพาะแค่การออกกำลังกายถูกไหมครับ?
ครับผมครับคือในการส่งเสริมสุขภาพนะครับเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เรื่องการได้รับอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็เรื่องอารมณ์นะครับที่เราปรับได้ได้
ครับ
smooth นะครับก็จะทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับในโครงการนี้โครงการก้าวท้าใจต้องขอขอบคุณนะครับท่านดรสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านเห็นความสำคัญของงานส่งเสริมสุขภาพนะครับ
ครับ
อืม
กระทรวงสาธารณสุขเรานะมีเรื่องป้องกันนะที่เข้มแข็งเรื่องรักษาที่เข้มแข็งนะแต่เรื่องมิติที่สำคัญที่ท่านสาธิตเน้นและก็เป็นโครงการขึ้นมาคือโครงการก้าวท้าใจแล้วก็ทำแอปพลิเคชันเพื่อเพิ่มการเข้าถึงสุขภาพของประชาชนครับทำให้เราได้มีการส่งเสริมสุขภาพได้ทั่วถึงมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะส่งเสริมสุขภาพ เติมเต็มทั้งเรื่องของความรู้ การกินทำยังไง การออกกำลังกายทำยังไง เข้าไปได้เนี่ยนะคะ สำหรับ ไลน์ เนี่ยก็คือเพิ่มเพื่อน at ที เอช เอ็น วี อาร์ หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรไปสอบถามเพิ่มเติมของกรมอนามัยนะคะ ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ สี่สี่หนึ่งสาม หรือจะเป็น Facebook ของกรมอนามัยก็ได้ หรือจะเป็น Facebook ของก้าวท้าใจก็ได้ เพราะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้มีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ คุณหมอให้คุณหมอเนี่ยฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ อันนี้ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญที่เราจะเข้าสู่ความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับเรายังที่อย่างที่เรียนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับการป้องกันการรักษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่เรายังอยู่กับโรคใบนี้อีกนานนะครับ
ค่ะ
หลังจากเหตุการณ์นี้สงบลงนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะมีสุขภาพอย่างไรเราจะมีหุ่นอย่างไรนะครับเราจะมีวิถีชีวิตอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมสุขภาพต้องทำเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะกว่ามันจะเห็นผลเป็นการสะสมสะสมไปข้างหน้านะครับมองไปข้างหน้าอีกสิบปีเรายังเป็นคนที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ยังเป็นพลังให้สังคมต่อไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ดูคุณหมอเป็นตัวอย่างนะคะ
อ๋อ
แข็งแรงด้วยสมาร์ทด้วยนะ
เฟิร์มมากนะครับอา เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนด้วยวันนี้ขอบคุณมากคร
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับขอบคุณคุณบอลครับขอบคุณคุณนุ่นครับ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เรายังอยู่กับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะ เราบอกแล้วค่ะว่าแน่นอนว่าโรคของภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมีหลายโรคด้วยกัน แต่หนึ่งในนั้นช่วงนี้ work from home ทำงานที่บ้านอยู่กับหน้าจอมือถือก็เยอะ หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เยอะ หลายคนมีปัญหาเรื่องของสายตาค่ะ ทีนี้จะห่างไกลจากโรคนี้ยังไง ช่วงหน้ามาตอบให้ฟังกันค่ะ ช่วงนี้ค่ะมีปัญหาตาพร่าไม่ใช่นุ่นคนเดียวนะคุณผู้ชมด้วยทำงาน
อา อะฮะ
work from home ใช้หน้าจอมือถือเยอะใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์เยอะตาแห้งตาพร่าอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดีคะมีข้อแนะนำไหม
เด็กๆอ๋อ เขาเรียกว่า Computer Vision Syndrome
อ๋อเป็นโรคนะ
เป็นอา ใช่ เป็นอาการ เป็นอาการที่เราใช้สายตาจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน เขาบอกว่าร้อยละเก้าสิบเลย ถ้าใช้นาน ๆ ถึง สาม ชั่วโมงเนี่ย อาจจะเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นได้แต่มันมีวิธีการแก้ไขน้องนุ่น
อ๋อ วิธีถนอมสายตา
ถนอมสายตาใช่
ทำยังไงบ้างคะพี่บอลคะ
อย่างแรกเลย ถ้าเกิดเราต้องใช้คอมพิวเตอร์นาน ๆ กระพริบตาบ่อย ๆ อันนี้จะป้องกันอาการตาแห้งนะ
เออ เหมือนส่งสายตาปิ๊งปิ๊งแบบนั้นคือกระพริบบ่อยๆอันนี้วิธีแรก
อา <chuckles> สอง
ค่ะ
ก็คือปรับความสว่างของหน้าจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือให้เหมาะสม ไม่ใช่ว่าอยู่ในที่มืด
ค่ะ
โอ้โฮ สว่างเสียจ้า อันนี้ก็ไม่ดีกับสายตา
ค่ะ
และพักสายตาเป็นระยะ เขาเรียกว่าใช้หลัก ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหมายความว่ายังไง
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบคืออะไร
มองออกไประยะไกล ๆ สัก ยี่สิบ ฟุต
ค่ะ
ในทุก ๆ ยี่สิบ นาที แล้วก็ทำครั้งละ ยี่สิบ วินาที
อื
อา มันก็จะเป็นการพักสายตาได้
ม
อีกอย่างหนึ่งก็คือระดับของหน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ปรับให้เหมาะสม
ค่ะ
หรือว่าเราอาจจะมีอุปกรณ์ป้องกันใส่แว่นที่เป็นกรองแสง โดยเฉพาะจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าสมมุติว่าอาการมันอาจจะหนักกว่านี้มันไม่แน่
ค่ะ
เราอาจจะปรึกษาจักษุแพทย์ได้ในตอนหลังนะฮะอืม
อืมนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปปฏิบัติดูเนี่ยนะคะถนอมร่างกายถนอมสายตาให้ทุกอย่างของเราเนี่ยนะคะร่างกายของเรามีความสุขอย่างยั่งยืนสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยยั่งยืนที่สุดเหมือนที่เราคุยกับคุณหมอไปนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วเนี่ยนะคะเป็นความรู้ที่นำมาฝากให้ในหลากหลายเรื่องราวเลยค่ะก็อย่าลืมติดตามในรายการบ่ายนี้มีคำตอบของเรานะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากวิรินทราด้วยค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ สวัสดีครับ